ข้างล่างเขาเจ้าจุดธูปกันแม่นีอยู่บ่ได้ก็เลยขึ้นมาข้างบน สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะ เป็นจั่งใดน้อ คิดฮอดกันแหน่บ่น้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นตาอยู่นะเพิ่นจุดธูป ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่ห้องนวด แม่นีอยู่ชั้นบน โอ้ยตาย ตายได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ สิลงไปใกล้หลายเพิ่นก็สิเปิดเพลง มันหันหมู่โทรมานะแม่นีก็เลยเว้านำกันโดนหนึ่งนิดหนึ่ง ก็เลยพาพี่พาน้องย่างเบิ่งสักนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้จ้า อันนั้นห้องทำงานนะจ้า ชั้นบน ชั้นพนักงานพักอยู่ข้างบนพี่น้อง นี่ค่ะขึ้นไปเบิ่ง โอ้โหมีการตากที่นอน ไปนะพี่น้องนะ ก็เลยเป็นพี่น้องมาให้ให้เบิ่งมันอยู่ชั้นบนก็เลยมาทักทายซื่อๆดอกพี่น้อง มารายงานตัวคือเก่าล่ะจ้ะ มาฮอดเบิ่งเบิ่ง หน้าตาแม่นีบ่ ติดบ่โอเคเดะติดกดตาจะต้องไปติดใหม่แล้วบ่ เห็นบ่แม่นีว่าสิติดอยู่ดีว่า เลยชวนพี่ชวนน้องขึ้นมาเว้ามาจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่นีแหน่ จั่งใดดีเนาะบ่มีแนววางพี่น้อง สินั่งเว้ากับพี่กับน้องแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะทักทายกัน ทักทายทักทาย ทักทายเด้อจ้าเด้อ มาเว้ามาจานำแม่นีเด้อ จ้ะ พี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ โอ้ยเจ็บมือพี่น้อง มานั่งเว้าอยู่ข้างบนเพิ่นจุดธูปอยู่ข้างล่างแม่นีอยู่บ่ได้จ้ะ ใจสิขาด เนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจมารายงานตัวคือเก่าล่ะมื้อนี้บ่ทันได้ไปกินหยังให้เบิ่งเด้อ ก็เลยมานั่ง นั่งจักหน่อยย่างไปแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะพอได้ได้ ให้พี่น้องบ่ลืมกันเด้อจ้ะเด้อจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีแหน่ แม่นีคนเดิมแม่ณี channel เด้อจ้ะเด้อ ปื๊ดโอ้ย ลงยากค่ะพี่น้องเสื้อผ้าแม่นีสีแดงตัวพี่น้อง อยู่นี่กับหมู่กับพวกนะ สีแดง อาจจะบ่เรียบร้อยนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวก่อนค่ะ บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้า กล้าบ่กล้าบ่กล้า นี่ชั้นนี้ค่ะชั้นบนจ้ะ อย่างลง ก็ไม่ได้อยู่ชั้นบน ฮ้อนเด้พี่น้อง อยู่ชั้นบนแทนที่สิเย็นบัดให้อยู่หลังบ้านเย็นเย็นพี่น้อง พุ่นมีนกกินข้าวพร้อมอยู่หลังบ้าน ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้าบัดลงมาชั้นนี้มันเป็นมืดๆเด้พี่น้องมืดอึมครึม อือ นี่อีกชั้นหนึ่ง จ้ะชั้นนั้นห้องเฮ็ดงาน มาฮอดบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง มาฮอดบ่ได้เฮ็ดอิหยังร้อน เฮ็ดจั่งใด ป๊าดโธ่ใจขาดตายบ่น้อ บ่ใจขาดตาย มีทุกชั้นพี่น้อง สามสี่ชั้นคือเป็นห้องนวดเบิดจ้ะนี่ก็แม่น อันนี้ชั้นลอยชั้นลอย เพิ่นไปข้างล่างเพิ่นก็เปิดเพลงเนาะพี่น้องไปบ่ได้จักว่าเปิดเสียงหยังเป็นเสียงหยังก็เลยพาพี่น้องย่างวนอยู่ข้างบนนี่ล่ะจ้ะ <laughs> คลิปนี้มาเป็นฝากเป็นกำลังใจให้กันมาให้เบิ่งสำรวจ สำรวจพื้นที่ทำงาน ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะคันลงมาใกล้นี่เขาเจ้าก็เปิดเพลงเปิดหยังแหมพี่น้อง แม่นีก็เลยบ่ค่อยอยากลงมา นั่งอยู่นี่ก็นั่งได้ถ้ามีพัดลมนี่สำบายเลยเด้อซั้นนี่ ถ้ามีพัดลมมานอนเล่นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ สำบาย มีเด้อพี่น้องก็มีดอกไม้ดอกไหลคือกันนี่ นี่ ได้ทุกมุมเนาะจ้ะ แต่ก่อนนี่เขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นสปาพี่น้องตรงนี้ สปาบัดนี้เพิ่นเส็งต่อจ้ะ เจ๊เลาเส็งต่อมันก็เลย เป็น น้ำมันหยดมันรั่วเดะอยู่นี่ <laughs> เจ๊เลาเฮ็ดมื้อสันวันดีเลาเฮ็ด จุดธูปกลางบ้านน่ะนะพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบ หายใจบ่อิ่ม แม่นีก็เลยหายใจบ่อิ่มก็เลยขึ้นมาข้างบนก็เลยมาเว้านำพี่นำน้องว่ามื้อนี้มารายงานตัวคือเก่าบ่ได้ไปไส มาให้พาสำรวจบริเวณเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะร้านแม่นีเฮ็ดงาน ไผสนใจปวดเมื่อยก็มานวดมาหยังได้เด้อพี่น้องเด้อ หมอหลายคนอยู่ฝีมือซุคนนั่นแหละอยู่นี่หมอมีฝีมือซุคนน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนวดได้ซุคนนั่นล่ะ สนใจก็มาได้ พาสำรวจ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่ง เพิ่นจะปิดไว้แล้ว ตายตายเลยดิเนี่ย อึบมาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ตายเลยโอ้โอ้โอ้ย แล้วแม่นี่กะ คลิปนี้กะ ฝากไว้คือเก่า พามานั่งไกลๆไม่ใจจะขาด ผมบ่หนีบพี่น้องหนีบแล้วมันร่วงหลายเกินไปแม่นี่ก็เลยบ่หนีบ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แม่นี่ได้เลยจ้าเด้อมื้อนี้พาสำรวจร้าน เพราะว่าลงไปเมื่อมาฮอดแล้วเพิ่นจุดธูปพอดีเจ้เลาจุดธูปเนาะไหว้เอา เอาฤกษ์เอาชัยเนาะพี่น้องให้โชคๆมั่นๆดอกๆอยู่ดีแล้วมี อยู่ดีแล้วเฮงแล้วปัง ลูกค้าหลายๆเนาะเราก็เลยเราก็เลยพากันย่างขึ้นไปก็เลยพาพี่พาน้องสำรวจ สำรวจบริเวณร้านสำรวจหม้องทำงานแม่นีเนาะจ้ะเนาะไผปวดไผเมื่อยก็แวะมาได้เด้อจ้ะเด้อพุทธมณฑลสายหนึ่ง เมื่อแม่นีก็ สิไปกินกาแฟก็ทันได้ไปเป็นแบบว่าย่างมาฮอดแหม ใจสิขาดเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นีเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศที่สวยมาฝากบรรยากาศสถานที่ทำงานมาให้ดูเนาะจ้ะเนาะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แม่นีเด้อแม่นีสิไปตีขนตาใหม่พี่น้อง บ๊ายบายเริ่มเริ่มสวัสดีจ้า